กลับมาครัวนิติเวชนะครับ วันนี้เราก็เพิ่งเซตเคสเราก็จะทำเมนู กะเพรา หมูสับ ไข่เจียว ประมาณ5 ฟองครับตอนนี้ เดี๋ยวให้พี่โอ๊ตกำลังเป็นคนตีอยู่ พี่โอ๊ตใส่น้ำปลายังพี่ พี่ก็ตีใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ยหน่อยไหมนี่
นี่ผมมีสูตรอีก เห็นไหมล่ะเขาเทใส่แต่ไม่เปิดฝา นี่หอยนางรม เราต้องกินหอยเยอะ
บ้านไหนเนาะ
สุดยอด มาเมนูแรกเราจะทำ ไข่เจียวนะครับ น้ำมันเรา นะครับ ขอตะหลิวนะครับ ตะหลิวผมอยู่นี่ครับอยู่ไหนโอ้โหไปคั่วพริกด้วยเอา โอ้ มันก็จะดูโลกๆหน่อยเด้อว่าเพราะว่ามันก็ หนุ่มๆทำกับข้าวกินกันเอง สโลแกนครับ แดกได้ก็แดกครับแดกไม่ได้ก็ต้องแดกครับ พอดีวันนี้ลูกพี่ ไป ทำธุระแป๊บนึงครับเดี๋ยวแกก็จะมากินฝีมือลูกน้อง มาเด้อพี่น้องอยู่ใกล้ก็มา อยู่ใกล้ก็ไม่ต้องมาเด้อโควิดระบาดอยู่ช่วงนี้ ผมขออนุญาตไม่ใส่แมสด้วยครับเพราะว่ามันบังความหล่อของผมนี่ เป็นไรครับ คนวันนี้ฝีมือผมจะสู้กับลูกพี่ผมไม่ได้เพราะว่าลูกพี่ผมนี่ฝีมือขั้นเทพแต่ผมนี่ เป็นรองขั้นเทพอีกทีหนึ่งครับเป็นต่อครับขั้นเทพ การตีไข่นี่ครับเขาต้องตีอย่างนี้ครับ นี่สุดยอดเลยการไต่คิ้วตีไข่ ใส่คิ้วอะไรกันใส่คิ้ว มาเด้อ วันนี้เป็นเชฟปูนนะครับวันนี้เป็นเชฟปูน ต้องกินได้นะครับทุกคนต้องกินได้เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายลงหรอก เมื่อวานทำไอ้ กะเพราปลาหมึก เห็นลุงพี่เขาอยากกินเลยก็ตีให้ทำให้เขากิน กว่าจะเรียกมากินได้ก็นานคือกันเลยครับ นี่จวกแรกจวกแรกเขาดูเลยจวกแรก นี่ นี่ครับ โอ้ยไข่ไหม้ไข่ไหม้บัดนี้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับไข่โคมบัดนี้ นี่ วันนี้อร่อยแน่ครับไข่วันนี้ <coughs> ขอ ตะหลิวหน่อยครับ มาช่วยพลิกไข่กันแล้วไข่มันจะเตียก มีเจ๊เจ้า โอ้ไข่ไม่เป็นตะกินเลยบัดนี้ แกเอ้ยขอโทษหลายๆเด้อว่ะวันนี้ คือเมื่อวานคือทอดสวยใช่แล้วบัดนี้ เด้อพี่น้อง ยังไงผมก็ฝากกดติดตามปูนแอน ช่อง ใน YouTube ด้วยครับเป็นช่องปูนแอน Channel นะครับแล้วก็ ช่องลูกพี่ผมก็คือเทนเที่ยวไปทั่วเลยนะครับก็ ของผมนี่บ้าๆบอๆทำเกี่ยวกับอาหารแล้วก็เที่ยว ไปวันๆ แต่ก็ไม่ค่อยได้ลงเราก็คลิป แต่ลูกพี่นี่จะเกี่ยวกับดำน้ำ เดินเขา วิบาก หลายๆอย่างแกทำดีอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็ลองเลียนแบบอยู่แต่ผมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วอีกช่องนึงเนาะครับช่องของตากล้อง วันนี้ผมจ้างมาแพงครับช่องหอยหลอดครับ แกก็กินแต่เราครับ วันๆนึงแกก็ เบื่อๆมา โอ้ เอาอันนั้นไปซื้อครับใหม่แล้วครับ ว่า ไข่เป็นตะกินแท่นอ ขออภัยเด้อไข่ใหม่ เมียลูกเมียด่าเลยนี่เนี่ยทอดไข่ใหม่นี่นะครับ เนี่ยครับเมนูแรกเราก็ ไข่วันนี้ครับนี่ เด้อรุดมือเมื่อกี้นี่ เมนูต่อไปก็คือ หมูครับหมู เนาะอันนี้หมูสับกะเพราหมูสับ นี่กะเพราหมูสับ เราก็ ใส่หมดเลยบอ วันนี้บ้านเรามีงานครับ มีงานทุกวัน มันจะหมดแล้ววะ หมดเลยเนาะ งานผมก็อยู่เวียนวันนี้ จะได้ไม่ต้องไปหาเมนูต่อไปก็คือ ผัดกะเพราครับเนี่ยไฟแรงเราเห็นไหมเนี่ยครับไฟแรง เราจะใส่พริกก่อนครับสูตรบ้านผมจะใส่พริกก่อนเนาะ ไม่รู้แล้วแม่ผมสอนมาก็จะใส่พริกก่อน ปกติก็จะใส่หมูใส่เป็ดใส่ห่านก่อนครับแล้วก็มาผัด โอ้ย ไม่ใช่หรอกพี่มัน เขานี่มันจะดูแรกๆมันจะเหมือนแชะพอถอดหม้อเข่าทิ้งไว้ จะดูพอดี พี่เอาเข่านั่น อันนั้นลงเลยมันจะได้ พี่โอ๊ตจะกินได้ไหมเนี่ยพี่ฝีมือผมเนี่ย ของผมจะมีน้ำหน่อยเด้อเพราะว่าผมชอบซาวน้ำ
เอาเทรวมหรือว่าเอาวาง
นี่ครับสูตรนี่ ทรมานคิดถึงจังเลย นี่ อันนี้ ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม ซอส น้ำปลา นะครับ น้ำตาล น้ำตาลครับน้ำตาล น้ำตาลครับ ถ้าอยากให้อร่อยต้องใส่ไอ้นี่เพิ่มอีกทีนึง น้ำตาลครับน้ำตาล ชอบหวานไหมครับ
พอละมั้ง พอเออ
เดี๋ยวต้องชิมก่อนพี่ ไม่รู้เด้อว่าจะอร่อยหรือเปล่าเด้อพี่น้อง เนาะ ครัวนิติเวชครับครัวนิติเวช นิติเวชโคราช นะครับ พี่หมี พี่โอ๊ต ชิมชิม ขาดอะไร ไม่รู้แล้วพี่เอาเข้าไปจิ้มเนาะ
ขาดเปรี้ยว ต้องใส่มะนาวเพิ่ม
เอา กะเพราลง
พอไหม พี่โส เรียกพี่โสมาดูให้พี่โสมาชิม พี่โสพี่โส พี่โส มานี่ก่อน เป็นไง
เผ็ดหวาน
หวาน
และพอคุณ กินกับข้าวก่อนต้มแคมต้มแคมไป
พอดีนะ
ใส่ซอส ซอส ฝาเขียวหน่อยเนาะ
มันเผ็ดหวานอย่างเดียว
เหมือนละความคือวะ
มันหวานแล้วมัน
โหจะไม่หวานไง มาก่อนมาก่อนนี่นะ พ่อครัวชิมไม่ได้หรอครับถนัดหวานครับ นี่อันนี้แม่ครัวของแท้นี่ มะนาว
ต้อง
โอ้หอมแท้เว้ย
ไม่ได้หรอกมันหนาว
กะเพรายังกะเพราไปเรื่อย พอได้พริกเยอะเดี๋ยวไป แค่พอได้อยู่
สุดยอด สุดยอดครับวันนี้
บอกแล้วใส่พริก มันจะสวยเลย พอเนื้อมันโดนซอสมาก มันจะกลายเป็นจืดจาง ไม่ใช่ ถ้าพริกเพิ่มมันก็จะไม่ออก เราพริกใส่เยอะเนาะ
ผัดกะเพรา หมูสับฝีมือ ปูนแอน Channel
อีกาเหมาะกันนะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปดู ตอนกินข้าวกันครับ มากินข้าวครับ
อันนี้ครัวนิติเวชเด้อแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก
นี่ก็ต้องกินครับเพราะว่าผมเป็นคนทำแล้ว
ให้มันเดินไหมเนี่ย
มา
อะไร
ครบ
มา
ครัวนิติเวชครับแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ต้องแดก
ก็ต้องแดกนะครับ
นะ
ตามนี่ก่อนเด้อ นี่ครับกากไก่จากอยุธยาครับอาชี
ชิมไปกินไปบ่นไปครับ
ไม่เหลือ ยังไงกับมดมันเนี่ย โสจินดาเด้อ
กะเพราหมูไม่มีดาว ไก่สดครับ
มันก็โอเคอยู่นะ เป็นไงพี่โอ๊ต เนาะ
เครื่องมัน ต้องไปกะ
ต้องกินร้อนๆถึงจะอร่อย
โอ้ ลืมอะไรไม่ลืม
แบงค์บอกให้ใส่
ลืมอ่าง
ซอสเพิ่ม ลืมทำไมนี่ก็นี่ไงช้อนกลาง
นี่ไข่มันต้องใช้ช้อนกลางนะแต่อันนี้มันต้องใช้นี่กันได้ ผมอยากลองกินเยอะ
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่หมวกอะไรตรงไหน
อร่อย
นะ
มันมากิน
เดี๋ยวบอกทีหลัง
หาอะไรเนี่ย หาผัก
ผมบอกคุณแล้ว เอาอะไรอีกไหม มันหมดแล้วเดี๋ยว ไอ้คนนึงไม่กินพักคนนึงกินพัก
เออ
ยิ่งเช่นลูกพี่นี่กินพัก
ถ้าลูกพี่ทำ
เนาะ วันนี้ผมก็ฝาก กดติดตาม YouTube ผมได้ด้วยครับช่องปูนแอน Channel แล้วก็ช่องลูกพี่เทนก็ เป็น YouTube เหมือนกันครับก็เป็น เทนเที่ยวไปทั่วครับ นี่ครับ ตากล้อง ช่องหอยหลอดครับ
หอยหลอด
บ้านอยู่
ดงอีแต่บ้านดงอีแต่ ตำบลอีเกิ้งนะครับ จังหวัดอีก้อมน้อยนะครับ
เนาะ เนี่ยเอาผมก็วันนี้ผมก็ขอ เพียงแค่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้